แบบนี้ ใช่ถ่ายรูปหน่อยเลยอ่ะ จะถ่ายรูปกับแฟนแบบนี้ ลีโอมา น่ารักน่ารัก
เครื่องนี้เฟรมไม่เหมือนเครื่องนั้นเลย
เอามาอีกหน่อยสิ
แป๊บหนึ่งนะอาจารย์ ขอเช็คกล้องก่อน
เก้าชุดเอาได้ยี่สิบหกชุดเองเหรอพี่
ไหนไหนไหน
แป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับได้ครับห้าสี่สามสอง
ได้ปะ
เอาเลยครับหนึ่งสอง
เธอเข้ามาใกล้ๆหน่อย
มันไม่ตก
อ่ามันไม่ได้เหรอ
ได้โอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ได้ปะ
ถ้าถ่ายตรงนี้โทรศัพท์มันบังบางทีบังมุมบางฉาก
อ่ะ เมื่อกี้สวยปะ
นี่
ไหนขอดูรูปหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน
แอดมินสวยเลย
เฮ้ยน่ารัก
ในเครื่องนั้นน่ะเพียบ
ช่วยพี่เขาขายของหน่อยช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ครับ
นี่
สั่งมีสองให้แล้วครับขอบคุณครับพี่พี่ช่วยสั่งนะครับพี่พี่ ขอบคุณครับ
เอาอีกอีกคนแคปไม่ทันลีโอต้องนั่งตรงๆแบบนี้รูปหนึ่งนั่งแบบอย่างเงี้ยมามันจะได้แบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ยิ้มหน่อยอมยิ้มนิดๆก็ได้แต่ยิ้มไม่เป็น
ผมถ่ายแล้วคนอื่นแคปยัง
ทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยไหนดูที่เขาส่งมาเขาส่งมาให้อยู่ ได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดู
โอ้ โอ้
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ช่วยลีโอซื้อ อยู่ไหนอยู่บ้านผมนี่แหละครับ
ทุกคนขอแค่คนละหนึ่งออเดอร์แค่คนละหนึ่งออเดอร์เท่านั้นเองขอไม่เยอะอะไร
มีคนมืออยู่ไม่นิ่งเลย
โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ กาแฟตอนนี้นะทุกคนฟังให้ดีนะ กาแฟตอนนี้ อ๋อคิดเป็นกล่องเหรอ โอ้พีสองได้หนึ่งร้อยสิบเก้าชุด นะคะแต่ว่ายังโอนไม่ครบนะ ยังโอนไม่ครบนะยังโอนไม่ครบนะอย่าลืมโอนเงินด้วยนะคะทุกคนขาใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกแค่ไม่ถึงหนึ่งร้อยออเดอร์พี่ก๊อฟ
เท่าไหร่อ่ะตอนนี้เท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ได้แล้วยังไม่ถึงเหลืออีกหนึ่งร้อยออเดอร์สุดท้ายอะ
อ๋อทำไมเมื่อกี้แอดมินส่งมาบอกแค่ได้ออเดอร์เดียวเอง แล้วมันมาจากไหนเนี่ยเนี่ยจะซื้อนาฬิกาให้เขาไงเราอ่ะ
โอ้โหนั่งตั้งนานได้ออเดอร์เดียว
เราจะซื้อนาฬิกาให้เขาเราก็เลยบอกว่า
หล่อนก็ใจ หล่อนก็ใจร้ายกับฉันเกินพี่ก๊อฟทุกคนใกล้แล้วขอแค่คนละหนึ่งออเดอร์ให้หนูหน่อยกับลีโอหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาลีโอไปซื้อนาฬิกา ขอคนละหนึ่งออเดอร์เท่านั้นให้ได้ไหม ออเดอร์เดียวคนละหนึ่งออเดอร์เท่านั้น อุ้ยแฟนฉันขายของเก่งมากเลยอ่ะขอบคุณเขาหน่อยสิขอบคุณคนคนนี้หน่อย ไหนเข้ามาใกล้ๆหน่อย
พี่
อ่ะขอบคุณเขาหน่อย
ขอบคุณเลยพี่
ก็ขอบคุณคนที่ช่วยช่วยกดลิงก์ไง
ขอบคุณครับพี่พี่ทุกคนขอบคุณนะครับ
เออแค่นี้เหรอ
ครับ
ขอบคุณขอแค่นี้เหรอไม่ไม่พูดอะไรพอบทอะไรทำไมท่านประธานกล่าวรายงานสั้นจังคะท่านประธานคะรบกวนท่านประธานกล่าวอีกสักนิดเถอะค่ะ
เอ้า อ้าวพี่ สั้นๆแต่ได้ใจความไหมพี่
จากอะไร นะคะท่านประธานขาท่านประธานช่วยพูดอะไรอีกสักนิดนึงเพื่อเป็นเป็นเกียรติกับผู้ที่มาร่วมงานของเราวันนี้ค่ะท่านประธาน ท่านประธานพูดน้อยไปหน่อยท่านประธานต่อยหนักไว้เปล่าคะทุกคนใกล้แล้วอีกแค่หนึ่งร้อยบ้านเท่านั้น หนึ่งร้อยออเดอร์เท่านั้น
รีบกดเลยพี่รีบกดเลยครับรีบกดเลยครับพี่
หนึ่งร้อยออเดอร์เท่านั้นช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยหนึ่งร้อยออเดอร์สุดท้ายกาแฟขายดีมากตอนนี้กาแฟขายดีมากกาแฟขายดีมาก
พี่อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรวิซีอะไร
วิซีพี่
วิซีกูต้าค่ะ
ต้า
อันนี้สำหรับคนดูแลอันนี้วัยรุ่นวัย teen วัยใสวัยทำงานกินได้และชงง่ายมาก
อร่อยจริงพี่ของจริงของจริง
ดิฉันจะให้
ของจริงของจริง
โอ้พี่โอ้พี่อ่ะโอ้
โอ้โหพี่ล้อเลียนผมอีกแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษ โอ้พี่
ของจริง
ทุกคนทุกคนอากินง่ายยังไงเดี๋ยวบอกเขาหน่อยตีวิตีวิตีกูต้าเนี่ยมันยังไง
อร่อยจริง
เทใส่น้ำเปล่าพี่คนๆแล้วก็กินได้เลย
เออ
ง่ายๆพี่ง่ายๆ
วันละซองหรือสองซอง
แค่นั้น เออแค่นั้นเลย
ต่อวัน
นะคะ วิซีสามสิบซองคุ้มมากใช่วิซีกูต้าดีมากนะคะขอวิซีกูต้าอีกนิดนึงเถอะขอวิซีกูต้าอีกนิดนึงตอนนี้กาแฟขายดีมากกาแฟมีโปรสองกล่องนะคะโปรสองกล่อง
อยู่จังหวัดอะไรชลบุรีครับ ขายอยู่ไม่นิ่งแล้ว
พีสองกดลิงก์หน้าโปรไฟล์
ช่วยช่วยกันหน่อยครับพี่ช่วยช่วยกันหน่อยครับนี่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 เดี๋ยวผมปักหมุดให้
กดกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้า
ไกลแล้วไกลแล้ว
นี่
โปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย
เรียกรถล็อก
นี่ครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วจริงๆนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์
ไฟนี่ ไฟนี่มันปิดแล้วก็หมุนถอด
ไม่ไม่
เลยค่ะ
พี่ชาย
กดลิงก์หน้าหน้าโปรไฟล์เลย
ขอดอกกุหลาบหน่อยพี่คนละดอกสองดอกครับ
ทำให้มันออกอันนี้หมุน
กาแฟดูแลสามด้านนะคะพี่กาแฟ
ขาเป็นไรองค์
อันนี้ออก
จะดูแล
ลงพี่องค์ลง
ออกได้หมดเลยเดี๋ยวมันก็ปึ๊บ
อะไรอ่ะ
โอเค
เปล่าพี่
มันไม่ยาก
กาแฟจะดูแลทั้งหมดสามด้านนะคะ
ร้อนไหมเนี่ย
นี่พี่
มีสามสูตรในหนึ่งกล่อง
อร่อยจริงพี่อร่อยจริง
มีสามสูตรในหนึ่ง
หน้าโปรไฟล์เลยครับพี่พี่
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ
เอ้ยหน้าโปรไฟล์พี่แพรรี่เลยครับ
โอ้โหช่วยกันขายใหญ่เลย แต่ออเดอร์ในในนี้นับหรือเปล่านับด้วยเลยว่าของอันนี้นับไหม
ก็เขาต้องมาซื้อในในช่องหนูอยู่ดี
อ๋อ โอเค
<coughs> กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ พี่จ๋ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
นี่ครับพี่
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หน่อย
นอยเนอะได้แค่ออเดอร์เดียวเองอะ
มีรถป่ะ
เออกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หน่อย
มีรถมีรถห้านาทีถึง นอยเนอะ
ไปแล้วบอกทำไมรีบอ่ะ
เรื่องสินค้าโปรไฟล์ไม่เป็นไรที่
นอยเนอะก็อาจารย์จะเสร็จแล้วอะ
นี่ครับนี่ครับ
นอยเนอะได้แค่โปรอันเดียวเอง
เอ่อถ้ากล่อง
นี่พี่ช่วยช่วยกันหน่อยครับ
ถ้ากล่องเดียวนะคะสี่เก้าเก้า
ปักหมุดไว้เลยลูก
สองกล่องปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบแปดขายแค่แปดเก้าเก้าส่งฟรีแปดเก้าเก้าส่งฟรีนะคะใกล้ออเดอร์ใกล้จะครบแล้วลีโอจะได้นาฬิกาแล้ว
นอนแล้วเสื้อผ้าไม่ได้อาบน้ำนั่นแหละ
ลีโอจะได้นาฬิกาแล้วนะคะขายแค่แปดเก้า
ก็มาใหม่
โทรหาด้วยนะถ้ามา
เก้า ขายแค่แปดเก้าเก้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยค่ะแปดเก้าเก้าค่ะ
รออะไรล่ะ
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อย
ใจเย็นๆดิ
ช่วยหนูอุดหนุนกาแฟก่อนแล้วค่อยคุยอย่างอื่นไม่ได้เหรอพี่ๆทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยเอาโปร
ใจเย็นๆดิแน่จริงอ่ะ
พี สอง เนี่ยสองกล่องจากปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทเหลือแปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์แปดเก้าเก้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อย นะคะขอหน่อยขอหน่อยช่วยหนูหน่อยนะคะแปดเก้าเก้าเอง
โอนแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะขอบคุณครับ
สั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนึ่งกล่องสี่
มากค่ะ
ช่วยช่วยกันหน่อยครับพี่พี่
เก้าเก้า ขอบคุณนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยขออีกนิดนึงกาแฟอยากขายมากพี่ซีราคาเท่าไหร่ที่รักเขาถาม
พี่นี่ครับ
พี่ซีราคาเท่าไหร่สี่เก้าเก้าเธอ
สี่เก้าเก้าครับ
มีโปรสองมีโปรสองถุงด้วย
ไลน์ที่ไหน
มีโปรสองถุงเลยครับ
ราคาเดียวกันเลยโปรสองถุงคู่กันแบบนี้จากปกติราคา
ไลน์ที่ไหนเนี่ย
TikTok
เก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดเก้าเก้าค่ะ
ไม่มันชื่ออะไรอะ
แพรรี่มาร์เก็ต
คุ้มพี่คุ้มคุ้มได้เยอะมากพี่
นะคะ คุ้มมาก
โอ้หกพันกว่าโอเค
ใช่ นะคะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าสวยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้แต่งหน้าสวย
แต่งหน้าพอดูได้ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
เพื่อนาฬิกาน้องลีโอค่ะถูกต้องค่ะ
พี่ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หน่อย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ
อีกห้าอีกประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าออเดอร์ค่ะก็จะครบแล้วค่ะ
ไม่ถึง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  ทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อย นะคะวันนี้สวยจังขอบคุณค่ะ
เอ่ออะไรอาผมก็มาพี่ให้นมบุตรทานได้ไหมคะ
จริง เลย
บี ที ซี คืออะไรอ่ะ
อันนี้ใช่ปะ
ใช่พี่
อ่าวันนั้นใช่ปะที่เขามาวันนั้นใช่ปะ
คืออะไรพี่ให้นมบุตร
ครบแล้ว
หมายถึงว่าเขาก็ให้นมตัวเล็กอยู่ไง
อันเนี้ยอันเนี้ย เห็นไหมเนี่ย
เอองดก่อนดีกว่าไหมคะหรือปรึกษาแพทย์ดีกว่านะคะคุณอาขา
มาครบ เดี๋ยว
ทำไมคะเขาว่าอะไรคะ
แต่ว่ากาแฟเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะไม่มีส่วนผสมที่ทำลายสุขภาพเลย
เขาว่าอะไรคะ
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีครีมเทียมนะคะใช้สารสกัดจากน้ำมัน
โอนเงินแล้ว
พี่
มะพร้าว
ขอบคุณนะคะพี่นิดขอบคุณค่ะ
ช่วยๆหน่อยครับพี่พี่นี่ครับ
โอนเงินแล้วขอบคุณค่ะขอแค่ห้าร้อยออเดอร์วันนี้เท่านั้นเลย
ขาดอีกแค่สี่เก้าเก้าออเดอร์เองค่ะคุณพี่สาวช่วยกันหน่อยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นาฬิการ้อยเก้าเก้าค่ะ
อยู่เยอรมันสั่งยังไงคะโอ้โห
เพื่อนาฬิการ้อยเก้าเก้าของแฟนนะคะ
สั่งข้ามประเทศเลยพี่สั่งข้ามประเทศเลยครับ
ตลาดนัดเทพประสิทธิ์พัทยาค่ะ
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อย ถ้ากอดจะกดสามกล่องได้เลยค่ะโดน อะไรนะคะ
แต่ต้องกดจริงนะต้องกดจริงๆนะคะ
ใครใครจะสั่งสามกล่องพิมพ์มา เดี๋ยวกอดลีโอให้ดู
ห้ามโกหกนะคะมุสาวาทานะคะ
ใครอยากให้กอดขอสามกล่อง
มุสาวาทา
ได้ไหม
อาจารย์ค่ะหนูต้องออกไปอยู่ข้างนอกก่อนนะเพราะฟ้าจะผ่าหนูถ้ากอดตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยจะเตือนไม่ค่อยจะเตือนอ่าไม่เอาต้องสั่งก่อนต้องสั่งสามกล่องก่อน ถ้าสั่งจะกอดอ่ะถ้าสั่งจะกอดกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยถ้าใครสั่งสามกล่องจะกอดเดี๋ยวถามแอดมินก่อนว่ามีคนสั่งไหมตอนนี้มีคนสั่งไหมเอาไลน์มาเช็คเอาไลน์มาเช็ค
อะไรมาเช็คจริงๆเลย
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ถ้าถ้ามี
เครื่องซัมซุง
ถ้ามีคน add บ้านสีเขียวแล้วบอกว่าสั่งสามกล่อง
พี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกอดไม่ใช่เครื่องนู้นมันอยู่ในไลน์เครื่องนู้น
มันเครื่องนู้นมันอยู่ในเครื่องนู้นเจ๊เจ๊
เอาเหรอ ไม่รู้
ใช่ค่ะใช่ค่ะสั่งสินค้าโอนชื่อบัญชีดิฉันเท่านั้นนะอย่าโอนบัญชีอื่นนะคะ
เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเช็คไลน์ก่อนเดี๋ยวเช็คไลน์ก่อนถ้ามีถ้ามีคนบอกว่าสั่งสามกล่องเดี๋ยวกอด ขอกอดเบาๆทีนึงได้ไหม ไม่เห็นหน้าเลย ขอกอดเบาๆทีนึงได้ไหมคะ
ได้พี่
ผู้ชายอนุญาตแล้วแป๊บนึงนะครับ ผู้ชายอนุญาตแล้ว มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
คุณต้องสั่งจริงๆนะคะ
ต้องสั่งนะสามกล่องกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย
ไม่ใช่ว่าช่วยพี่แพรรี่ให้ได้กอดกันนะคะ
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เข้าไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วบอกว่าขอกาแฟสามกล่อง
ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับพี่พี่
ไป กาแฟ <laughs> กล้าเนาะกล้าเนาะไม่ค่อยจะตื่นเนาะช่องนั้นเนาะ
โอนเงินแล้วค่ะขอบคุณพี่ส้มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้นอนค่ะคุณพี่
มีไหมมีไหม อะไรนะ
นอนไม่ได้ค่ะ
กดยังกดยัง
เราไม่ได้นอนนะคะวันนี้
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ยัง เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันตลาดเทพประสิทธิ์ค่ะเดี๋ยวจะพาไปซื้อนาฬิกา
ตลาดอะไรนะ
ตลาดเทพประสิทธิ์พัทยา
ใช่เหรอ
ใช่ตลาดนัด มาแต่ลีโอจะเอาตลาดนัดเทพประสิทธิ์จริงเหรอ
วิซีได้สองแพ็คใช่ไหมคะใช่โปรเหมือนกันสองถุงแบบนี้ค่ะพี่ถ้าเป็นวิซีแบบนี้ก็คือแปดเก้า
ไม่เอา
แปดเก้าเก้าจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดพี่ก็จะได้สองถุงในโปรลดราคาเหมือนกันมันโปรเดียวกันกับกาแฟเลยแต่วิซีจะมีจำนวนซองเยอะกว่าเพราะวิซีถุงหนึ่งมีสามสิบซองถ้าพี่ซื้อสองถุงนี้ได้ไปหกสิบซองนะคะวิซีกูต้า
ขอบคุณครับ
วิซีกูต้านะคะ อ่ะ
มียังมียัง
วิซีกูต้านะคะ ลีโอสู้เขาเผื่อมีคนแอบดูเราอยู่
ใช่พี่แพรรี่ไหมคะสวยมากค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นแฟนลีโอค่ะ
ปกติปกติจะไม่สวยขนาดนี้ค่ะ
เป็นแฟนลีโอ
อะไรพี่กดหนึ่งอะไรกันอะ
สี่กล่องลีโอกอดอ่ะ ก็ต้องอย่างนั้นแหละค่ะคุณค่ะมันก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันมีคนสั่งหรือยังดูก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอเช็คไลน์แป๊บหนึ่งนะคะขอเช็คนี้ก่อน
ช่วยน้องลีโอนะคะไม่ใช่น้องบีโอน้องลีโอค่ะไม่ใช่น้องบีโอ
สั่งหรือยังอ่ะ ทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือยังกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือยังกดลิงก์สั่งกาแฟยังสั่งหน้าโปรไฟล์หรือยัง
พี่ พี่แพรรี่แก้มชมพูเพราะว่าปัดแก้มค่ะ
ไม่เขินผู้ชายค่ะแก้มชมพู
งั้นสั่งสี่สั่งเลยค่ะพี่โบ สั่งให้หนูหน่อยค่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้ลีโอกอด
กดหรือยังอ่ะไม่เห็นยังไม่เห็นข้อความเข้าไปในในบ้านหลังคาสีเขียว
ขอบคุณครับ
ใช่เนี่ยเขาดูอยู่นะ
เลย กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือยังสั่งกาแฟอ่ะกดลิงก์ก่อนเลยตอนนี้เลย
ใช่อ่าเห็นป่ะ
อ่ะพี่ครับถือ
สี่กล่องแล้วถ้ากดลิงก์ไปก็คือจะจะเห็นเลย
ไป กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือยังกดลิงก์หรือยัง กดลิงก์หรือยังกดหรือยังวันนี้อยู่กับคุณแพรรี่ด้วยลีโอแพรรี่แพรรี่ ยังไม่กลับบ้าน นอนอะไร
ไม่ใช่พี่สตางค์ค่ะพี่ก๊อฟค่ะถามเสียงพี่สตางค์แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะพี่ก๊อฟช่างแต่งหน้าค่ะ
ไม่ใช่พี่สตางค์ค่ะพี่สตางค์ไม่สวยนะพี่ก๊อฟค่ะอุ้ย ฝากไปบอกด้วย
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ เดี๋ยวมายัง
ฝากไปบอกมาแล้วมาแล้ว
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลย นะคะ
เนี่ยบอกแล้วเรียกรถ
สั่งยังไงครับ
ขอคนละหนึ่ง
กว่าจะมา
กดกดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่แพรรี่เลยครับ
ออเดอร์พี่ วิธีการสั่งซื้อสินค้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่อง
นี่ครับ
TikTok ดิฉันได้เลยนะคะมันจะพาไปบ้านหลังคาสีเขียวๆนะคะพี่ขอหน่อยไป ขอหน่อยเลยขอหน่อยเลย
เห็นไหมตั้งเจ็ดนาทีนี่ลีโอดูไกลมาก
ขอหน่อยขอหน่อยช่วยหนูหน่อย
มีมารับนะ
อืม
จริงแต่ไม่รู้ปักหมุดถูกไหม
ช่วยหนูหน่อยค่ะ ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อย
น่าถูกเลยพี่
ถูกเหรอ แต่มันต้องเดินไปขึ้นข้างหน้าใช่ไหมเพราะบ้านเราอยู่ข้างหลังเราต้องเดินไปขึ้นข้างหน้า
ช่วยหนูหน่อยนะคะช่วยหนูหน่อยนะคะ และอย่าลืมชำระเงินด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยครับเดี๋ยวเราเข้ามาทางนี้ใกล้ๆครับ
อ๋อเหรอเราก็จะถูข้างหน้าใช่ไหม
นะคะแพรรี่เธอสวยมาก
โอเค
ลีโอโชคดีอะไรวะ ลีโอโชคดีแพรรี่สวยเก่ง โอ้ยเขาจะภูมิใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเขาจะได้นาฬิกาแล้วเขาภูมิใจแน่นอนร้อยเก้าเก้า
อืม กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ สั่งหรือเปล่าสั่งหรือเปล่า กดหรือยังกดหรือยังทุกคนกดหรือยังอ่ะทุกคนเข้าไปกดหรือยัง ทุกคนเข้าไปกดหรือยังคะ อะไรอะสนใจแต่ช่องนู้นอะไรก็ไม่รู้ กด กดหรือยังคะดิฉันงงกับผู้ชายมากกดหรือยังทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือยังสั่งปลาแล้วสองแพ็คได้ค่ะสั่งปลาก็ได้ค่ะสั่งปลาสั่ง กาแฟหนึ่งกล่องมีสามสูตรสูตรละห้าซองหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนะคะ
พอกินเยอะ
สรรพคุณกาแฟหน่อยครับ
สรรพคุณกาแฟแบบนี้นะคะคุณพี่ขากาแฟจะมีทั้งหมดสามสูตรสูตรละสูตรละห้าซองรวมเป็นสิบห้าซองอยู่ในนี้สูตรที่หนึ่งมีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนไดเปปไทด์ช่วยเรื่องผิวผมเล็บแล้วก็กระดูกนะคะสูตรที่สองมีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว สิบ แล้วก็เบต้ากลูแคนอันนี้จะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยเรื่องของการชะลอการเสื่อมของเซลล์นะคะซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมนะคะแล้วก็อันสุดท้ายจะมีส่วนผสมของลูทีนและใบแปะก๊วยอันนี้จะบำรุงสายตาและสมองเรียกได้ว่า สาม สามสูตรโอเคสวย เรียกได้ว่าสามสูตรอยู่ในหนึ่งกล่องนะคะเรียกได้ว่าสามสูตรอยู่ในหนึ่งกล่องนะคะราคากล่องละสี่เก้าเก้าแต่ถ้าซื้อคู่กันอุ้ยเมื่อกี้สวย แต่ถ้าซื้อคู่กันนะคะเมื่อกี้ แต่ถ้าซื้อคู่กันนะคะทุกคนขาจะเหลือจะเหลือแค่เอ่อแปดร้อยเก้าสิบเก้านะคะแปดร้อยเก้าสิบเก้านะคะจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดจบ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยทุกคนกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อย
ไปช่องพี่แพรรี่ใช่พี่ไปไปช่องพี่แพรรี่เลยครับพี่
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งลงไลฟ์แล้วนะอีกเจ็ดนาทีลงไลฟ์แล้วนะคะ
ส่วนนี้พวก ดูแลกันดีเนี่ยครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยค่ะ
นี่นี่พี่ผมปักหมุดให้
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยไม่เป็นไรแฟนเขาจะให้ดิฉันใช้ฟิลเตอร์นี้
นี่ครับ
ก็แฟนเขาอยากให้เราอยู่ฟิลเตอร์นี้กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะพี่ก๊อฟไปแล้ววะมาแล้ววะ
เจอกัน
ยัง
อ้าว
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้หนูหน่อยนะคะ
ตื่นเต้น
ทุกคนกดลิงก์
กลัวผิด
<laughs> แล้วทำไมไม่จับหน้าเธออะที่รักมันจับหน้าเขาคนเดียวมันไม่แฟร์กับเขานะ
เอาหน้าพี่นั่นแหละดีแล้ว
กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์เลยอ่าเดี๋ยวอีกอีก
เสื้อผ้า
อีกแป๊บหนึ่งลงไลน์แล้วนะคะสี่ทุ่มครึ่งลงไลน์แล้วนะคะขอบพระคุณนะคะ
ถ้าสีดูอะไรไปดูเนี่ย
ขอบพระคุณนะคะแกงมากเออก็สวยแหละไลฟ์นานๆได้ไหมไม่ได้ค่ะทุกคน
ถ้าสี่ชั่วโมง
ไลฟ์นานแบตมันหมด
ยกดิ
ไหนอะเอาสวยๆสิที่รักมันอันนี้มันไม่สวยเลย
มาถึงแล้วนะพี่อ่ะพี่ชายเขาเข้ามา
ยกดิ
เขาเข้ามาตั้งแต่สิบนาทีอ่ะ
แกงแฟน
ยกดิ ยกดิ ยกแล้วก็ถอยหลังออกไป
อันไหนเมื่อกี้เมื่อกี้ชมพูสวยมากอันไหนวะ อันไหนวะ
ยังไงก็ต้องกลับเองอยู่ดี
เฮ้ยอันนี้
อ๋อไม่ใช่หรอก
ผู้ชายแค่นั้นก็พอแล้วเป็นผู้ชาย
นี่พี่ชาย ชาย
จะมาชมูลละมุงละมุน
นี่เขาต้องอันนี้นะพี่ชาย
ลีโอพูดหน่อยมีคนบอกให้ลีโอพูดหน่อย
ครับ แปะแปะที่ลิงก์ไม่ได้ค่ะ
อ่ะไปสั่งด้วย ไปสั่งด้วย ชายโอ้ชายไม่รู้งานเลยอ่ะ
พี่ชาย
โทรศัพท์อยู่ที่อาจารย์ผมจะรู้งานแล้ว
ช่วยช่วยกันหน่อยครับพี่พี่ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันครับ
เอาไม่ ขอ
โอ้พี
นี่พี่ได้
่
ขออีกเทคนึงเอาขออีกเทค
อะไร
นี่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 
นึง
อ่ะเมื่อกี้มีคนสั่งเลย
ขออีกเทคนึง
ทุกคนมีคนสั่งแล้วใช่ไหมสามกล่องอ่ะบอกว่าซื้อสามกล่องทำอะไรนะมีคนบอกว่ากอดลีโอเบาๆหน่อยได้ค่ะเพื่อคุณลูกค้านะคะ นี่ไงนี่ไง สั่งด้วยไปเลยไปกดเลย ทุกคนไปกดเลย ไปกดเลย ดิ้นทำไมล่ะ
ยังไม่ดิ้นเลยพี่
ทุกคนไปกดเลย ไปกดเลย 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 ตัวเล็กมากเลย
รีบกดพี่รีบกดครับ
ทำไมอ้าวอ๋อยังยังอ่าให้เวลาคนกดแป๊บนึง
อะไรพี่
ถ่ายรูปหรือยังอ่ะใจไม่รู้งานเลยอ่ะ
อืม
กดเลยพี่กดเลยครับ
หายไม่ทันเลยโห
เออแม่กอดลูกไม่ยิ้มเลย
หายไม่ทันเลย
<laughs> ทำไมลูกไม่ยิ้มล่ะ ขอบคุณค่ะสั่งแล้วขอบคุณค่ะ โอ้ยกล้องนั้นไม่เห็นหรอกไม่เห็นเขากอดกันหรอกกล้องนั้นน่ะ นี่เห็นเขากอดทั้งกล้องนี้นี่ ยิ้มเขิน แม่หยิกหลังไม่ได้หยิกเลย มีคนสั่งสีด้วยนะ เนี่ย <laughs> อย่าให้นางกอดนะครับสงสารนาง นางขี้อายทุกคน หมดขึ้นแล้วพี่แพรรี่
อืม
อ่าน <laughs> อะไรอ่ะลีโอทำไมพูดน้อยจังเลยตอนแฟนมาเนี่ยอยากรู้
โอ้โหพี่พูดตั้งเยอะ
เหรอ
ใช่พี่
จริงหรือเปล่า อย่าลืมกินวิตซีนะต่อไปเนี้ย
ครับ
น้ำสีน้ำตาลน้ำตาลอะไรก็พักๆบ้าง
น้ำอ้อยพี่
<laughs> กินน้ำอ้อยเหรอเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขากินน้ำอ้อยกันเหรอ
ใช่ครับ
มันช่วยเรื่องอะไรคะน้ำอ้อยเนี่ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ทุกคนแฟนฉันทำไมหล่อจัง ทุกคนว่าแฟนดิฉันหล่อไหมพิมพ์เลขหนึ่งมาหน่อยสิทุกคนว่าแฟนดิฉันหล่อไหม ใช่ ใช่ไม่รู้งานเลยโอ้หล่อโอ้อุ้ยอุ้ยหนึ่งมาเต็มอุ้ยหนึ่งหกสิบ อุ้ยหนึ่งหกสิบอุ้ยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อุ้ยอันนี้ก็มีพี่
ทุกคนใครว่าแฟนดิฉันหล่อพิมพ์เลขหนึ่งมันโอ้โหร้อยร้อยห้าสิบ หนาวจังเลย วีโอพี่หนาวอ่ะ <laughs> ทำไมอ่ะมีแฟนแฟนก่อนก็ไม่ได้เหรอ
อ๋อผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ๋อ <laughs> นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ เมื่อยไหมคะนวดให้ <laughs> เออ อ่ะมันร้อนไงตรงเขาไม้แก้วมันอากาศเย็นนะคะทุกคนตอนนี้ที่ที่ดิฉันอยู่น่าจะติดลบประมาณสิบองศา เขาไม้แก้วติดลบสิบองศาค่ะอากาศมันเย็นมากมันหนาวแล้วเราไม่ได้เราไม่รู้ไงถ้าหนาวนี้เราจะเอาเสื้อกันหนาวมาเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะหนาว
ราคา
ผมมี
<laughs> ผมมีเดี๋ยวก่อนผมมีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมมี น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ ก็อากาศมันเย็นน่ะ ลีโอสู้เขา อยากกินโต๊ะจีน อันไหนเนี่ยแต่ปักหมุดอีกแล้วปักหมุดอีกแล้ว ทำไม ทำไมคะนาฬิกายังไม่พอเหรอทุกคนอะครั้งว้ายโอ้ยโอ้ยกบ
อะไรพี่
ทุกคนอะรอบสุดท้ายแล้ว ย้ำแล้วนะเดี๋ยวลงไลฟ์จริงแล้วนะอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะช่วยอุดหนุนหน่อยให้ลีโอได้ห้าร้อยออเดอร์เดี๋ยวสรุปออเดอร์เดี๋ยวให้แอดมินสรุปออเดอร์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งยอดในไลฟ์ว่าได้ครบห้าร้อยออเดอร์หรือเปล่าถ้าได้ครบห้าร้อยออเดอร์นะคะก็คือให้นาฬิกาลีโอจริงๆเพราะว่าอยากให้เขาทำงาน อยากให้เขาเก่งอยากให้เขาทำงานอยู่กับดิฉันได้ทำงานทุกคนค่ะไม่ต้องกลัวแฟนดิฉันต้องทำงานเป็นจะมาขี้เขินขี้อาย ไม่ได้ค่ะอืมหล่อกินไม่ได้ค่ะต้องขยันทำงานเท่านั้นกินได้ สอนงานให้เขาทุกคนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้สรุปออเดอร์ฉะนั้นใคร แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงห้าร้อยนะบอกก่อนนะยังไม่ถึงนะถ้าอยากให้ถึงคุณต้องช่วยลีโอคนละหนึ่งออเดอร์แล้วซื้อโปรแพ็คคู่เลย พี สอง โอ้โหแล้วกล้องหน้าสดเวอร์แล้วก็ พี สอง โอ้โหแล้วเหนียงเหนิงหน้าโอ้ลีโอ หน้า ลีโออย่าแกล้งดี
อะไรพี่ยังไม่ได้แกล้งเลย
ทุกคน ห้าร้อยออเดอร์นะคะอ่า พี สอง นะคะวิธีการสั่งซื้อง่ายๆกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่อง TikTok กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ช่อง TikTok แล้วไปสั่งซื้อนะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ขอแค่คนละหนึ่งออเดอร์เออนั่นแหละสวยขอแค่คนละหนึ่งออเดอร์นี่มีรหัส พี สอง นะคะ พี สอง นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปสั่งโปรสองกล่องจากปกติเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหลือแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นเออแกงหนักมากเหลือแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะคะทุกคนขอหน่อยรบกวนนิดนึงกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ถ้าใครไม่กินกาแฟทำยังไงที่รักเอานู้นมาหน่อยวิซีวิซีกูต้ามีนะคะ โอ้น่ากลัววิซีกูต้านะคะวิซีกูต้านี้สามสิบซองนะคะสามสิบซองก็มีโปรเหมือนกันสองถุงจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดเหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอบพระคุณนะคะทุกคนหอมไม่ได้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 เอาเอาแค่พองามพอ อะไรอ่ะโอ้แล้วหน้าทำไมบวมอย่างนั้นนะแล้วทำไมกล้องฉันสวยสวยๆเอออ่ะอ่ะเอออ่ะหาค่ะอ่ะ
อะไรพี่
เอออ่ะ
เอ้า
เอออ่ะ
<laughs>
เออเอออ่ะ เออเดี๋ยวมาอยู่ให้แกงด้วยตลอดเลยเอาไหมรีบเรียนให้จบนะ เอามาคุยกันก่อน รีบเรียนให้จบนะ โอเคไหม
ครับ ครับ
ก่อนจะเรียนให้จบต้องไปโรงเรียนก่อนนะคะรู้ไหม
ครับ
<laughs> ตอนนี้ก็ไม่ไปโรงเรียน ทำไมอย่างนั้นน่ะ แล้วมันสวยไหมเนี่ยถามหน่อยซิที่แกล้งเนี่ยสวยไหม
สวยพี่
เออนะคะทุกคนขาเขาเรียนโลจิสติกขนส่งเขาจะได้มาช่วยงานเราได้เพราะว่าเราแบบขนส่งเยอะสินค้าเราเยอะเราจะได้ไม่ต้องไปจ้างบริษัทขนส่งเพราะแฟนเพราะแฟนเราเรียนโลจิสติก จบ หนาวอ่ะริโอหนาวจัง
ผมผ้าห่มมี มีผ้าห่มนะพี่ในบ้านนะ
<laughs> อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ อยากจะนอนอยากจะนอนอย่างเงี้ยอย่างนี้ทั้งคืนเลยได้ไหม ไม่ได้ ไม่มองกล้องหนูนะ เอาหนึ่งคืออะไรอ่ะเลขหนึ่งคืออะไรอ่ะ